มีชลบุรีต้องใช้ทะเบียนชลบุรีละนะเพราะฉะนั้นทะเบียนจึงไม่ใช่สาระสำคัญ ไม่ใช่ประเภท1 2 3 4 5เหมือนกันครับ ไม่มีทะเบียนก็ประกันได้แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ เลขตัวถัง เลขตัวถังต้องไม่ผิดถ้าผิดนะนั่นคือบริษัทประกันภัยปฏิเสธคุณได้เลย ครับ รถคันนี้เป็นรถเก๋ง รถเก๋งเนี่ยเบี้ย ทุกบริษัทต้องขาย645 บาท 21 ตังค์ นะ รถจดไม่เกิน7ที่นั่ง7ที่นั่งตัวนี้คุณช่วยวงกลมไปด้วยนะครับถ้าคุณมีกรมธรรม์อยู่ในมือนะครับวงกลม คุ้มครองไม่เกิน7คน แล้วมีบทรายไงเดี๋ยวผมไปอธิบายต่อไป นะครับ รายที่4ท่านเขียนอะไรใช่ไหมครับ นะผมก็จะผ่านไปนะครับผมก็จะผ่านไปนะครับ ผมให้ดูตารางกรมธรรม์ตัวใหม่เลยครับ ที่เริ่มตั้งแต่1มกราคม นะ1มกราคมปี53นะคราวนี้สมมติว่า1มกราคม2010หรือปี53นั่นแหละ นะครับ นะครับ ในช่องนี้ก็เช่นเดียวกันผมคงก็จะให้ท่านเขียนไว้ว่านะฮะ ยกเว้นผู้ขับขี่ที่ประมาท ใหม่ๆเลยครับ ผมขยายขึ้นมา ในช่องนี้อาจจะดูตัวเล็กผมก็ขยายให้มาตัวใหญ่ รายการที่4จำนวนเงินคุ้มครองผู้ประสบภัยนะ limit of cover นะครับ โอเค 50,000 บาทต่อหนึ่งคนสำหรับความเสียหายต่อร่างกายและอนามัย ก็ยังคุ้มครอง เท่าเดิมเฉพาะในช่องนี้ 50,000 บาทหมายถึงว่าผมขับรถชนคน หรือรถผมคว่ำแล้วเพื่อนผมญาติผมที่อยู่ในรถได้รับบาดเจ็บบริษัทประกันภัยที่คุ้มครองกรมธรรม์ฉบับนี้เนี่ยจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามใบเสร็จเป็นจริง แต่ไม่เกิน 50,000 บาท รวมทั้งค่าอนามัยด้วย ค่าอนามัยคือ สูญเสียความสามารถในการทำงาน บริษัทก็ชดเชยให้แต่ค่าอนามัยเนี่ยจะต้องคุยด้วยเหตุผลละนะครับก็คือคุณจะต้องพิสูจน์ได้เลยว่า คุณสูญเสียรายได้อะไรไปบ้าง เช่นสมมติแขนหัก นะ หมอบอกว่าทำงานไม่ได้2 เดือน แล้วคุณไม่ได้รับค่าจ้างจากนายจ้างคุณ นะ2 เดือนก็ย้อนกลับไป ว่าสมมติคุณกินเงินเดือนเดือนละ 10,000 2 เดือนก็คือ 20,000 รักษาสมมติว่าคุณรักษาไปแค่แขนหักรักษาไป 25,000 เพราะนั้นรวมกันแล้ว2ตัวเบิกได้ 45,000 เบิกค่าตามอนามัยได้ 20,000 ครับรวมค่ารักษาอีก 25,000 เป็น 45,000ใช่ไหม ถ้าสมมติคุณเกิดค่ารักษาพยาบาลนะ 50,000 เต็มไปแล้วค่าอนามัยก็เบิกไม่ได้ เพราะค่าอนามัยคือชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นตามจริง ที่คุณไม่สามารถทำงานได้ แต่ไม่ใช่ค่าทำขวัญนะแต่หลายๆคนเรียกเป็นค่าทำขวัญ โอเคผมก็ตีความว่านั่นคือเขาเรียกค่าทำไม ตรงนี้ใหม่เลยครับ 200,000 บาทต่อ1คน เดิมทีนะฮะก่อน1มกราคมนะฮะ ก่อน1มกราคม2553เนี่ยคุ้มครองแค่ 100,000 นั้น ตอนนี้เพิ่มเป็น 200,000 เพิ่มเท่าตัวแล้วเบี้ยไม่เพิ่มด้วยสิโอ้โห รัฐบาล นะฮะเห็นประชาชนนะเป็นหลักเลยครับ ก็คือศูนย์สำหรับการเสียชีวิตสำหรับการเสียชีวิตแน่นอน ผมเกิดขับรถคว่ำแล้วเพื่อนผมเสียชีวิต ไม่ใช่ตัวผมนะ เพื่อนผมเสียชีวิต คนไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ในรถผมหรือผมไปชนคนชนบุคคลภายนอกเสียชีวิตนะบริษัทประกันภัยที่ผมทำงานอยู่จะต้องรับผิดชอบนะฮะในการเสียชีวิตของใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในรถผมหรืออยู่นอกรถที่ผมไปละเมิดทำให้เขาเสียชีวิตเนี่ย จ่าย 200,000 ครับ เพิ่มมาสดๆร้อนๆเลยครับเดิมทีแค่แสนเดียวตอนนี้ 200,000 สูญเสียอวัยวะ ข้อนี้ดีมากเลย แม้แต่นิ้วหนึ่งข้อ แขนหนึ่งข้าง นะครับถ้าประกันชีวิตเนี่ยนะสูญเสียแขนสองข้างถึงว่า 100% นะถ้าสูญเสียแขนข้างเดียวเนี่ยประกันชีวิตเนี่ยหรือประกันอุบัติเหตุต่างๆแค่คุ้มครองแค่ 60% ก็คือสมมติทำไป 200,000 ก็คือจะแค่ 120,000 แต่พรบบอกไม่ใช่ ถ้าคุณสูญเสียอวัยวะส่วนไหนเนี่ยคุณเบิกได้ถึง 200,000 เลยครับเกิดการสูญเสียนะครับ แขนขาดนิ้วขาดอะไรแล้วแต่นะครับ เบิกได้ 200,000 เลยครับ หรือทุพพลภาพโดยถาวรก็เช่นเดียวกัน ทำงานไม่ได้ตลอดชีวิตเลยครับนะ หรือเราเรียกอัมพาตนั่นแหละ นะ บริษัทประกันภัยต้องรับผิดชอบ 200,000 ครับ นี่คือข้อดีของพรบ แล้วก็ออกมาใหม่ๆนะครับนะ200 บาทต่อวัน รวมกันไม่เกิน20 วัน สำหรับการชดเชยรายวันกรณีเข้ารักษาในสถานพยาบาลในฐานะคนไข้ใน ถ้าเกิดเหตุ ต้องโรงพยาบาลต้องนอนในโรงพยาบาลที่เป็นคนไข้ใน คุณสามารถเบิกนะฮะชดเชยได้วันละ200ไม่เกิน20 วันก็ 4,000 นะครับ นี่คือใหม่ๆเลยสดๆเลยครับเพราะฉะนั้น เงื่อนไขตรงนี้เนี่ยนะไม่ว่าเป็นรถจักรยานยนต์เบี้ยประกันภัยแค่300กว่าบาทรถเก๋ง600กว่าบาทรถกระบะนะครับ900กว่าบาทคุ้มครองตามนี้หมดเลยครับ อ่านต่อนะครับทั้งนี้จำนวนเงินสูงสุดสำหรับวงเล็บ1วงเล็บ2และวงเล็บ3รวมกันไม่เกิน 204,000 เช่นสมมติว่าผมขับรถรถคว่ำเพื่อนผม นอนรักษาโรงพยาบาลนะ25 วัน แล้วมาเสียชีวิตเพราะฉะนั้นบริษัทประกันภัยก็จ่ายค่ารักษาจ่ายชดเชยเนี่ย20 วัน 4,000 ละแล้วก็มาเสียชีวิตก็จ่าย 200,000 รวมแล้วสูงสุดไม่เกิน 204,000 ต่อหนึ่งคน และรวมกันนะและรวมกันไม่เกิน5 ล้าน สำหรับรถที่มีที่นั่งไม่เกิน7 คน หรือรถบรรทุกผู้โดยสารรวมทั้งผู้ขับขี่ไม่เกิน7 คน ย้อนกลับไป นะครับคันนี้จดทะเบียนไม่เกิน7ที่นั่ง ที่เมื่อกี้ผมให้วงกลมไว้ นะครับ จุดประสงค์ก็คือ รัฐต้องการให้เวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยนะ ได้รับการคุ้มครองคนละ 200,000 หรือ 204,000 ครับ สมมติว่ารถเก๋งคันนี้ ไปชนกับรถทัวร์ รถทัวร์คันหนึ่งตกถนนไปตกเหวไปแล้วกัน มีคนเสียชีวิตสักสมมติสัก15 คน นะครับ แล้วก็รถเบนซ์คันนี้เนี่ย หรือนะสมมติรถเบนซ์คันนี้นะหรือรถฮอนด้าก็ได้ ตกเหวไปด้วยตาย7 คนก็เป็น22 คน22 คนเนี่ยนะคนละ 200,000 ก็4.4 ล้าน นะเพราะนั้นสามารถที่จะรับผิดชอบในวงเงินไม่เกิน5 ล้าน นะ5 ล้านนะต่อหนึ่งครั้ง นะและรวมกันแล้วไม่เกิน5 ล้านสำหรับรถที่มีที่นั่งไม่เกิน7 คนหรือบรรทุกผู้โดยสารและผู้ขับขี่ไม่เกิน7 คน และไม่เกิน10 ล้าน สำหรับรถยนต์ที่มีที่นั่งจดนะเกิน7 คนหรือรถบรรทุกผู้โดยสารรวมทั้งผู้ขับขี่เกิน7 คนต่อเวต่อ1ครั้ง ย้อนกลับไป สมมติถ้าเกิดตรงนี้เป็นรถตู้ล่ะ รถทัวร์ล่ะ ที่จดที่นั่งเกิน7นะก็จะคุ้มครองนะ10 ล้านต่อครั้งนะจะคุ้มครอง10 ล้านต่อครั้ง หมายความว่าถ้าเกิดเป็นรถตู้นะ หรือรถทัวร์สมมติว่ารถทัวร์นะครับนะ รถทัวร์ตกเหวไป นะถูกรถตู้ชน ตกเหวไป มีคนตายอยู่40 30 คนแล้วกันมีคนตาย30 คน รถตู้ก็ตกเหวตายรถตู้ก็มีคนตาย10 คนก็เป็น40 คนละนะคนละ 200,000 กับ 4,000 ก็ประมาณ8 ล้านนะเพราะฉะนั้นการคุ้มครอง10 ล้านมันก็ยังพอใจ มันรัฐต้องการให้ถ้าเวลาเกิดมีการเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยจะต้องได้รับการคุ้มครองคนละ 200,000 หรือ 204,000 ครับ สูงสุดครับ นี่คือเหตุผลนะครับที่กรมธรรม์ได้เขียนไว้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสวัสดิการที่ดีเลยกับจ่ายเบี้ยประกันภัยแค่ไม่กี่ร้อยบาทไม่กี่พันบาทนะคุ้มครองเนี่ยนั้นคุ้มครองเหมือนกันหมดทุกๆบริษัทเลยครับ รายการที่5รายการที่5เนี่ยนะ ก็ จะ ให้การคุ้มครองความเสียเบื้องต้นนะ ความเสียเบื้องต้นก็คือนะครับนะรายการที่5จำนวนเงินค่าเสียเบื้องต้นนะครับความเสียต่อร่างกายไม่เกิน 15,000 ต่อ1คนหรือตามกฎหมายกำหนด ในรายการที่5ส่วนมากก็จะใช้กับผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายประมาท เพราะฉะนั้นถ้าผมขับรถคว่ำไม่ว่าจะเป็นรถสมมติว่ารถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์อะไรก็แล้วแต่ในฐานะผมเป็นผู้ขับขี่ผมคว่ำเองผมเบิกค่ารักษาพยาบาลตามใบเสร็จเป็นจริงนะไม่เกิน 15,000 ในช่องนี้จะไม่มีคำค่าไม่ค่าอนามัยก็คือตามกฎหมายกำหนด นะครับ ความเสียต่อร่างกายสำหรับสูญเสียไว้อ่านจากนี้ใหม่ๆเลยแต่ก่อนต้องเสียชีวิตอย่างเดียว ตอนนี้เพิ่มละนะความเสียต่อร่างกายสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพถาวรให้ 35,000 หรือตามกฎหมายกำหนด ตอนนั้นข้อนี้ไม่มีแล้ว หรือเสียชีวิตนะหรือความเสียต่อชีวิต 35,000 ต่อหนึ่งคนนะครับหรือตามกฎหมายกำหนด อย่างเช่นผมขับรถแล้วคว่ำผมไม่จ่ายทันทีนะครับ นะผมรักษาไปแล้ว 15,000 นะหลังจากนั้นมาเสียชีวิตนะผมก็เบิกได้สองช่องกับช่องแรกกับช่องที่3เป็น